การทำธุรกิจเนี่ยเราต้องกล้าที่จะทำกล้าที่จะลงมือทำนะครับคือมีไอเดียมีเสร็จปั๊บสิ่งแรกคือต้องลงมือทำเลย ถ้าเราไม่ลงมือทำไม่ลุยไม่ทำมันนะครับมันจะไม่มีวันเกิดขึ้นเลย สวัสดีครับ ผมโมชินะครับ สุทธิเกียรติ จันทรชัยโรจน์นะครับ เป็น ซี อี โอ แล้วก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทชิปป๊อปครับ ปัจจุบันก็ทำบริษัทชิปป๊อปนี่แหละ เป็นบริษัทจองขนส่งออนไลน์นะครับ เปรียบเทียบราคานะครับหรือว่าจ่ายเงินออนไลน์ หรือว่าจะไปจ่ายหน้าร้านออฟไลน์ของเราก็ได้ครับ มากกว่า หนึ่งพัน สาขาทั่วประเทศครับ ที่เดียวจบเรื่องขนส่งครับ ชิปป๊อปเนี่ยเราทำแฟรนไชส์ขึ้นมา แฟรนไชส์ชิปป๊อปเนี่ยครับเราช่วยให้คนเนี่ยสามารถมีรายได้ได้ หน้าร้านมีรายได้ นอกจากนั้นเราช่วยให้คนสามารถสร้างงานสร้างอาชีพได้อีกด้วย เพราะเขาต้องจ้างพนักงานครับอ่านี่คือส่วนของการสร้างสังคม หรือแม้กระทั่งอีคอมเมิร์ซมันเติบโต ต้องมีคนจัดส่งสินค้า บางทีออกจากบ้านไม่ได้ล็อกดาวน์ต้องมีการจัดส่งสินค้า เราช่วยให้สามารถส่งสินค้าไปถึงผู้บริโภคหรือ customer ได้ นั่นคือสิ่งที่เราช่วยแล้วก็ Impact กับสังคมครับ เราต้องทำให้ทุกคนเนี่ยมีรายได้มีอาชีพที่มั่นคง แล้วก็สร้างรายได้และหล่อเลี้ยงทั้งตัวเองและก็ครอบครัวของตัวเองได้ครับ มีความใฝ่ฝันตั้งแต่เด็กอยู่แล้วว่าอยากทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จนะครับ อยากเป็นเจ้าของกิจการนะครับ อยากมีเป้าหมายในชีวิตก็คืออยากทำรายได้ให้ได้อย่างน้อยเดือนละ สิบ ล้านอะไรเงี้ยครับ อยากให้บริษัทมีมูลค่าเป็นยูนิคอร์น สามหมื่น ล้าน นั่นคือเป้าหมายและ passion ก็เลย drive มาเกิดธุรกิจนี้ครับ เป็นคำพูดหนึ่งที่บอกเลยว่าเราต้องทำในเวลาที่เรายังไม่พร้อม ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำที่เราเวลาตอนพร้อมเนี่ยไม่มีวันที่เราจะได้ทำแน่นอน ต้องทำตอนที่เราไม่พร้อมนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้น สิ่งที่เรียนรู้จากนั้นอีกครับคือทุกความล้มเหลวครับทุกไอเดียที่เราทำหรือที่เราจะลงมือทำเนี่ยมันมีการล้มเหลวอยู่แล้ว ไม่มีใครทำแล้ว perfect ร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่วันแรกอยู่แล้วครับมันสามารถล้มเหลวได้อยู่แล้ว แต่ล้มแล้วต้องลุกขึ้นให้เร็วครับนั่นคืออีกสิ่งหนึ่งที่จะเกิดขึ้นแล้วก็การจะเป็นเจ้าของกิจการเนี่ยมันต้องมีความรู้เรื่องอื่นๆอีกครับหนึ่งมองหาโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอทำเรื่องบัญชีให้เป็น แล้วก็คิดทุกอย่างให้เป็นระบบครับนั่นคือสิ่งที่ได้ learning กลับมา และสุดท้ายครับในปัจจุบันคงเป็นเรื่องหนีไม่พ้นเรื่องของการตัดสินใจครับการ decision การตัดสินใจ หลาย ๆ อย่างที่เราตัดสินใจไปเนี่ยมันจะเริ่มมีผลกับหลาย ๆ คน ทั้งคนในองค์กรเองและคนนอกองค์กรครับทุกๆการตัดสินใจของเราก็ต้องระมัดระวังมากขึ้น และควรมีตัวช่วยในการตัดสินใจเพิ่มมากขึ้น อย่างเช่นเรื่องของ Data ครับการเอาข้อมูลเข้ามาใช้ เราอยากให้ทุกคนในองค์กร sustain แล้วก็ยั่งยืนเติบโตอย่างยั่งยืนนะครับไม่อยากเป็นธุรกิจที่แบบว่าโตขึ้นมาสักพักหนึ่งตาย แต่ต้องบอกก่อนเลยครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมคนเดียวคงไม่พอนะครับสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือทีมงานและทุกคนเนี่ยก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองให้เร็วเหมือนกันนะครับพอสมควรก็คือเพราะว่าเวลามันมันมีอะไรเกิดขึ้นใหม่ๆเราต้องเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนตลอด ถ้าเกิดเรายังอยู่แบบเดิมเรื่อยๆไม่เปลี่ยนตัวเองครับยังไงก็ไม่รอดนะครับนั่นคืออีกสิ่งหนึ่งและ mindset หนึ่งที่จะเกิดขึ้นกับที่นี่นะครับแล้วก็มองว่าอีก ห้า ปีเนี่ยเราน่าจะโอเคช่วยให้ ecosystem ทุกอย่างยั่งยืนแล้วมันเป็น solution ให้ครบวงจร อาจจะขยายไปสู่ต่างประเทศเพิ่มมากขึ้นนะครับไม่ได้อยู่ในแค่ประเทศไทย อย่างตอนนี้ครับเราก็เล็งเรื่องของ ซี แอล เอ็ม วี นะครับเพิ่มมากขึ้นในประเทศเพื่อนบ้านละ เปลี่ยนไปครับ เปลี่ยนตลอดเวลาเลย เมื่อก่อนเราอาจจะเคยแบบนั่งเขียนโปรแกรมเอง เราอาจจะไปนั่งทำนู่นนี่นั่นเอง ปัจจุบันเนี่ยเราแทบจะไม่ได้ทำสิ่งนั้นละ เรามาในมุมมองของบริหารเพิ่มมากขึ้น พอเรายิ่งโตขึ้นบทบาทมันจะยิ่งเปลี่ยนไป และประสบการณ์ที่เรามีครับ อะไรที่เราเคยทำผิดพลาด มันจะผิดเรื่องของเวลา หรืออาจจะผิดเรื่องของไอเดีย ก็สิ่งนั้นนะครับมาประยุกต์ใช้เพิ่มมากขึ้นครับ โอเค อย่างธุรกิจพี่ครับ ตอนนี้เราก็ทำเรื่องของการ sustain แล้วก็ให้มันมีมูลค่ามากขึ้น อย่างเช่นกล่องครับ การจัดส่งพัสดุทุกวันนี้คนเนี่ยไม่ยอมใช้กล่องเดิมๆซ้ำๆ ตอนนี้ของชิปป๊อปเองเราก็มีโครงการที่ชื่อว่า Rebox ครับ เอาเตียงไม่ใช่เอาเตียงสิครับ เอากล่องเหล่านี้ครับไปประยุกต์เป็นเตียงสนามไปเป็นเตียงบริจาค หรือว่าเอากล่องพัสกล่องพัสดุเหล่านี้ครับไป reuse ใช้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งในราคาที่มันถูกลง นั่นคือสิ่งที่เราทำช่วยอยู่ครับ อย่างน้อยก็คือลดขยะเรื่องกล่องจากพัสดุอีคอมเมิร์ซต่างๆครับ สิ่งที่อยากจะให้เป็นจริงๆนะครับในมุมมองผมนะขออนุญาตแชร์ ผมค่อนข้างมาฝั่งเทคโนโลยีหน่อยนึง ผมรู้สึกว่าประเทศไทยจริงๆอ่ะมี Data นะ มีข้อมูล ผมอยากให้ขับเคลื่อนทุกอย่างจาก Data จริงๆ จากข้อมูลจริงๆ ที่มีการเก็บมีการวิเคราะห์ต่างๆขึ้นมานะครับ แล้วก็ควรใช้ในการตัดสินใจ เพราะอย่างธุรกิจเวลาตัดสินใจเรื่องเรื่องใดเรื่องหนึ่งครับ เราก็ต้องใช้ Data ใช้ข้อมูลถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นเรื่องข้อมูลตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากในมุมผม ก็คิดว่าอนาคตมันควรจะขับเคลื่อนด้วยข้อมูลความโปร่งใส การบริหารจัดการต่างๆ ที่มันดีขึ้นครับ แต่ในมุมมองของผมแล้วกันเนาะ ผมคงอยากอยากสมมติผมอยากเปลี่ยนเรื่องนี้ ผมก็จะลงมือทำเพื่อเปลี่ยนแปลงเรื่องนี้เลย ผมก็คงไม่ได้รอคำตอบจากใครหรือขอความช่วยเหลือจากใครเพิ่ม เราลองลงมือทำก่อน ทำมือสักพัก ทำไปสักพักหนึ่งเฮ้ยเราติดอะไร เจอปัญหาอะไร พอเราเจอปัญหาแล้วเราไม่สามารถแก้ไขมันได้จริงๆอ่ะถึงจุดนั้นเราค่อยหาวิธีการต่ออีกทีหนึ่งว่าจะทำยังไง แต่ผมจะเริ่มจากการลงมือทำและแก้ไขปัญหานั้นด้วยตัวเองก่อนครับ หลายๆ เรื่องในชีวิตจริงเราคงรอความหวังจากใครไม่ได้นอกจากการลงมือทำด้วยตัวเองและก็ช่วยตัวเองก่อนครับ จริงๆแล้วนะครับ ใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับ อยากลงมือทำอะไร อยากช่วยเหลือสังคมยังไง อยากทำให้ยั่งยืนยังไง วันนี้คำพูดเดิมเลยครับ เริ่มต้นง่ายๆจากการลงมือทำก่อนครับ